สวัสดีครับ ตลาดโบเบสัญจรนะฮะวันนี้เรามาแนะนำร้านนะครับปลาแดดเดียวนะฮะลุงนกนะครับ
เมมเต็มติ
กับทีมงานตลาดโบเบสัญจรนะฮะพบกันทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับ มีปลาช่อนแดดเดียวนะฮะปลาอินทรีแดดเดียวนะครับ
เดี๋ยว
ปลาสลิดแดดเดียวก็มีนะฮะสดใหม่แน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพนะครับ
ว่ากันไม่ไม่ผมถ่ายวิดีโอ
อันนี้สองตายายนะฮะ ตอนถ่ายคลิปคิดว่าผมจะซื้อนะครับจะเอาใส่ถุงให้ซะแล้ว
ถ่ายไปลง YouTube
นี่ปลาช่อนนะฮะปลาช่อนแดดเดียวนะครับ
แล้วก็
กำลังดีนะฮะไม่แห้งจนเกินไปนะครับ
ช่อน
ปลาช่อนแดดเดียวนะฮะ
ปลามาจากไหนครับ
นี่ให้ดูกันเห็นๆนะครับ
ไม่เอามาจากไหนอ่างทอง
ถามว่าทำไมเอา
อ่างทอง สั่งเอาหรือว่าไง
ฝั่งที่มีหนังปลานะฮะหรือมีเกล็ดปลาในลงเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดกระด้งนะครับ
อืม เรามาตากเองด้วยไหม
ปลาสลิดนะฮะ
อืมแล้วเขาเขา
ทอดนะฮะ
เขาจะมาเป็นสดใช่ป่ะ
ร้านข้าวต้มนี่ชอบไปทำเมนู ปลาสลิดยำปลาสลิดนะครับ
อ๋อ แล้วหน้าฝนก็ลำบากเลยเนาะ
ก็มาติดต่อสอบถามได้นะฮะจำหน่ายทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับ
ไม่ไม่ไม่มีแดดให้ตาก
สี่แยกกกทรนะฮะ
อืม
แล้วพบกันนะครับ